สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ อยู่กับพวกเราครับผม ช่องทำมาหากินเนาะ ช่องทางทำมาหากินครับ อยู่กับร้านข้าวสาร ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับผม แล้วก็อันนั้นอะไร ข้าวเหนียว ร้านขายไข่ ขายหมู ขายไก่ ขายถ่าน ขายดินปลูกพี่น้อง โอ้ อยู่นี่ขายสารพัดขายครับผม ขายหลายๆอย่างครับ ขายน้ำดื่ม แต่ว่าน้ำดื่มเราหมดเนาะ อันนี้เลยมีแต่ไข่กับถ่าน แล้วก็ดินปลูกครับ ดินปลูกเราก็ผสมกันเองครับพี่น้อง เพราะเรามีวัตถุดิบเยอะที่บ้านเนาะ ที่โรงงานเรามีวัตถุดิบที่เป็นปุ๋ย แล้วก็ขุยมะพร้าวเหลือเยอะเราก็เลยจัดทำขึ้นมาเองเลยนะ หมักเอง ผสมเอง เป็นดินปลูกที่มีคุณภาพมากครับ เป็นดินปลูกที่เรียกว่า เอาตรงๆเลยพี่น้อง เราไม่มีที่จะขาย เราเลยมาผสมขาย หรือเราไม่มี เหมือนว่าเรามีปุ๋ยคอกแล้วเนาะ เราจำหน่ายไม่ได้ เราเลยมาผสมทำเป็นดินปลูกขายครับนะฮะ เรียกว่าคุณภาพเยี่ยมกว่าในท้องตลาดแน่นอนเนาะ ก็เป็นปุ๋ยละแท้ๆ ส่วนผสมดีๆมากๆครับ ส่วนผสมดีมากๆเลยเนาะ นี่มีหลายๆท่านมาซื้อแล้วติดใจนะ กลับมาซื้อซ้ำหลายๆ หลายๆเจ้าเลยครับ กลับมาซื้อซ้ำดินปลูกพวกเราครับ แล้วก็นี่ครับ อีกช่องทางหนึ่งครับผม ถ้าใครอยากจะทำธุรกิจพวกนี้แล้วก็ธุรกิจหนึ่งที่น่าทำก็คือถ่านพี่น้องเนาะ การขายถ่าน ถึงว่าจะเป็นอาชีพที่ดูเนาะ ดูไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ หรือว่าอาชีพที่มันเปื้อนมือครับ สีดำ แต่ว่าขายถ่านเนี่ยถือว่าพอได้กำไรครับพี่น้อง ลงทุนไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ได้กำไรนะฮะ แต่พวกเราก็ไม่ได้ทำว่ามาขายถ่านโดยเฉพาะเนาะ เรามีร้านหน้าร้านอยู่แล้ว มีหน้าร้านอยู่แล้ว มีที่ขายอยู่แล้ว เราก็เอามาเพิ่มเติมเนี่ย เอาถ่านมาขายเพิ่มเติมก็ได้ประโยชน์มากเลยครับพี่น้องเนาะ ถือว่าได้ค่าน้ำค่าไฟแล้วกันเนาะ ถึงจะไม่ได้ค่าไฟแต่ได้ค่าน้ำก็เอาพี่น้อง เพราะไฟมันเยอะเนาะ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าไฟเยอะ แต่ค่าน้ำก็ถือว่ายังดีครับพี่น้องเนาะ ช่วยแบ่งเบากันไป เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเลย เศรษฐกิจไม่ดีเลยพี่น้อง เศรษฐกิจแย่มากๆเลยนะ สำหรับพวกเรานะครับ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงเนาะ แต่พวกเราเนี่ยถือว่าเศรษฐกิจไม่ดี หลายๆท่านอาจจะดีก็ได้เนาะแต่เรา ถือว่าไม่ค่อยดีแล้วก็เงียบมากครับเนาะ จริงวันนี้เป็นวันเสาร์นี่ เงียบเหงาแน่นอนเนาะ เนี่ย ร้าน CP พวกเราครับเนาะเราก็เปิดทั้งร้าน CP ร้านข้าวสารเนาะ แล้วก็ร้านขาย ทางนี้เป็นร้านขายดินปลูกนะฮะ แล้วก็ร้านขายถ่านเราอยู่ฝั่งนี้ครับผม เราก็จะมีห้องติดๆกันครับ ตรงนี้เป็นโกดังแต่ก่อนเนาะ แต่ตอนนี้ก็นำสินค้ามาวางข้างนอกครับดูให้มันดูน่าซื้อหา เนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้า เข้ามาเรื่อยๆเนาะ การขายถ่าน ถือว่าลูกค้าต้องเห็นก่อนบางท่านซื้อที่อื่นมา ซื้อที่อื่นมาก็ยังไม่หมดเนาะ เราออกมาโชว์อย่างนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะ ได้ขายในรอบต่อไป ได้ขายในรอบต่อไป เพราะว่า คนเขาจะอาจจะกลับมาซื้อเขาไม่พอเขาไม่มีคือเขาหมดแล้วเขาจะกลับมาซื้อครับผม นี่ฮะคือเรียกว่าข้อดี เนาะของการออกมาวางทางหน้าเนาะ จัดร้านให้ดู รกๆไว้ก่อนให้ดูน่าซื้อหาไว้ก่อนเนาะวางสินค้าให้น่าเลือกซื้อครับผมเนาะ ก็เล่าไปเรื่อยพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นอาชีพของพวกเราเป็นการค้าขายของเราครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของพวกเราครับผมเนาะ พวกเราก็ทำหลายๆอย่างพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะดีพี่น้องก็ ฝืดๆทุกอย่างครับแต่ก็ต้องสู้เนาะ ถึงจะฝืดก็ต้องสู้ครับ เนี่ย เลยมานำเสนอพี่น้องเนาะ ถ่ายทอดเรื่องราวพี่น้องอยากคิดว่านำเสนอนะถ่ายทอดเรื่องราว ชีวิตของพวกเราการค้าขายพวกเราแล้วกันเนาะ นะฮะ ไม่สามารถที่กล้านำเสนอหรือว่า แนะนำใครได้พี่น้องช่วงนี้เอาตู้ไปไหนตู้สี่เหลี่ยม
ไม่รู้ย้ายไป
ฮะ
ไม่รู้ย้ายไปไว้ไหน
อ้าว ทำไมหายอ่ะ
มัน ไม่มีไฟ
มันไม่เย็น ไม่เย็นแล้วตู้หายไปไหนวะใครไปไหน บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่น้อง ดูร้านเราเงียบเชียบเลยวันนี้ เพราะว่า วันเสาร์ด้วยแหละครับผม ตอนนี้ก็ใกล้จะ1 โมงนะครับ แต่ยังคงความเงียบ เนาะ คงบรรยากาศความเงียบเชียบครับ ก็ต้องหาสินค้าอย่างอื่นมาขายเพิ่มเติม ถ้างั้นจะอยู่ยากแน่นอนเนาะ ตัวตอนนี้ก็ยากพอสมควรแล้วครับเนาะลำบากแล้วแต่ว่าก็ต้องสู้กันต่อไปครับผมเนาะ ขอบคุณมากมายครับคลิปนี้ก็สั้นๆครับ เนี่ย บรรยากาศการค้าขายของเราครับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ สวัสดีครับ